คนใต้อาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ได้กินแกงส้มนี่เหมือนขาดใจเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงส้มปลาใส่ใบกระเจี๊ยบผักกาดดองกันแกงส้มแบบนี้บอกเลยว่ามีข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ
ได้ วันนี้ก็รื้อปลาอยู่ในตู้เย็นนะคะมีปลาซากกับปลาสร้อยนกเข้ามาแกงกับใบกระเจี๊ยบแล้วก็ผักกาดดองค่ะวันนี้แอนก็แกงกับเครื่องแกงส้มปั่นเองค่ะเครื่องแกงส้มแอนก็ใส่พริกสดลงไปด้วยนะคะทำให้แกงของเราหอมมากๆน้ำแกงเดือดแอนก็ใส่ปลาซากลงไปอันนี้แอนก็รื้อปลาที่แช่อยู่ในช่องฟรีซนะคะก็มีทั้งปลาซากแล้วก็ปลาสร้อยนกเข้าใส่ปลาแบบแน่นๆหล่นๆหม้อเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ตามด้วยใบกระเจี๊ยบแดงลงไปจากนั้นก็ตามด้วยผักกาดดองลงไปค่ะสองอย่างนี้จะให้ความเปรี้ยวที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าพอเอาใส่รวมกันเป็นรสชาติเปรี้ยวแบบลงตัวเลยค่ะเพื่อนๆพอปลาสุกก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะเพื่อนเพื่อนก็ปรุงรสชิมรสตามชอบได้เลยและสูตรแกงส้มของที่บ้านแอนนะคะจะต้องปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวสดๆลงไปน้ำมะนาวจะช่วยเพิ่มความหอมเปรี้ยวให้กับแกงส้มของเรามากๆเลยค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกับแกงส้มปลาใส่ใบกระเจี๊ยบผักกาดดองเป็นอีแกงส้มที่เปรี้ยวจัดจ้านร่อยมากๆเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยลองแกงส้มแบบใส่ใบกระเจี๊ยบแดงนี่แอนแนะนำเลยค่ะเขาจะให้ความเปรี้ยวแบบเฉพาะตัวเข้ากันกับแกงส้มมากๆเห็นแบบนี้ต้องรีบไปทำไข่เจียวร้อนๆเอามากินคู่กันค่ะมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ